สู้ๆนะครับทุกคน เซนเตอร์ไข่มุก
ไม่รู้หรอกทุกทีที่เธอหยอกคำหวานใส่ฉันยังคิดไปไกลทุกครั้งที่เธอบอกไม่รู้ว่าเธอหลอกให้ฉันแอบยิ้มหัวเราะได้ยังไงฉันทำตัวไม่ถูกแต่เธอมันถูกดูให้ใจฉันนั้นตั้งอยู่ที่ไหนเมื่อเธอนั้นมีสุขให้ใจฉันนั้นอยู่ที่เธอคนเดียวตลอดไป ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงให้ใจฉันนั้นมันยังหวั่นไหวเจอรอยยิ้มเธอมันเก็บอาการไม่อยู่หัวใจฉันมันหวั่นไหว อย่ามาน่ารักแบบนั้นกับฉันได้ไหมอย่ามายิ้มอ่อนหวานเธอไม่คิดอะไรอย่าทำตัวอย่างนั้นไม่งั้นฉันจะรักเธอนะรู้ไหม อย่าทำให้ฉันหวั่นไหวแอบคิดไปไกลอย่ามาอ้อนใส่ฉันแบบไม่สนใจอยากได้ไหมอย่ามาทำให้ฉันรักเธอหมดทั้งหัวใจ ไม่ได้หรอกเพราะหัวใจนั้นคอยบอกให้รักเธอแล้วไม่ให้ไปรักใครใจฉันมันถูกบอกด้วยความรักเธอมันบอกให้ใจของฉันรักเธอตลอดไป ไม่รู้ต้องทำอย่างไรให้ใจฉันนั้นมันไม่หวั่นไหวเธอรอยยิ้มเธอก็เก็บอาการไม่อยู่หัวใจฉันมันหวั่นไหว อย่ามาน่ารักแบบนั้นกับฉันได้ไหมอย่ามายิ้มอ่อนหวานเธอคิดอะไรอย่าทำตัวอย่างนั้นไม่งั้นฉันจะรักเธอนะรู้ไหม อย่าทำให้ฉันหวั่นไหวแอบคิดไปไกลอย่ามาอ้อนใส่ฉันและไม่สนใจอยากได้ไหมอย่ามาทำให้ฉันรักเธอหมดทั้งหัวใจ อย่ามาใกล้ฉันนะ เพราะฉันนั้นทำตัวไม่ถูก เธอน่ารักเกินกว่าใจฉันจะ ทนไว้ อย่าทำสายตาแบบนั้น เพราะใจไม่อาจต้านทานไว้ รอยยิ้มของเธอนั้น ครองฉันไปทั้งหัวใจ อย่ามาน่ารักแบบนั้นกับฉันได้ไหมอย่ามายิ้มอ่อนหวานทำให้คิดอะไรอย่าทำตัวอย่างนั้นไม่งั้นฉันจะรักเธอนั้นรู้ไหม อย่าทำให้ฉันหวั่นไหวแอบคิดไปไกลอย่ามาอ้อนใส่ฉันและไม่สนใจอยากได้ไหมอย่ามาทำให้ฉันรักเธอหมดทั้งหัวใจ
สุดยอด
เนี่ย เดี๋ยว
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมรุ่นน้องรุ่นสองรุ่นเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวนะคะทักทายกันเป็นทางการก่อนดีกว่า3 4สวัสดีค่ะพวกเรา The Glass Girls ค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ แนะนำตัวทีละคนดีกว่า
เริ่มจากทางไหนดี
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
ทางนี้ อ่ะทางนั้นทางนั้นตามใจค่ะตามใจ
สวัสดีค่ะ แครอท The Glass Girl ค่ะ
สวัสดีค่ะอาสา The Glass Girl ค่ะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ มารีนค่ะ สวัสดีค่ะมีค่ะ มาดีจังเลยอ่ะ มาดีทุกงาน มาดีทุกงานนะคะ สวัสดีค่ะ ไข่มุกค่ะ ไปดีกว่า ไปดีกว่า
ไปต่อ
ไปยังไงดีกว่า ไม่น่าต่อเลยเนาะ
จริง
โอเคไม่เป็นไร สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
รู้สึกว่าควรเริ่มจากฝั่งเรา สวัสดีค่ะอยู่ค่ะ
กดดันมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อันอันค่ะ โอ้
แถวหลังขยับ
ไปไม่ถูกเลยอ่ะ
ต่อฝั่งนู้นไหมคะหรือว่า
เอาฝั่งไหนดีคะ
ไปไม่ถูกเลยจะได้เห็นหน้าค่าตากันสับแถวสับแถว
สับแถวก่อนไหมสับแถวสับแถวดีกว่าสับแถว
เอาแถวหลังด้านนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ถ้าเกิดว่าเสียงเงียบนี่หนูหน้าเสียเลยนะ เอออย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
ด้านนี้ก่อนนะครับ งั้นด้านนี้ก่อนครับ
อ๋อทางด้านนี้ก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะมะนาวค่ะ สวัสดีค่ะแพรวค่ะ
จะมีเสียงไหมนะ ขอลองก่อนเนาะ
สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋าค่ะ สวัสดีค่ะไอจังค่ะ
ไอจังสวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ โอ้โหทำไมของทุกคนหนูจะแพ้ไหมเนี่ยทุกคน สวัสดีค่ะเบฟค่ะ
ไทยกดดัน
สวัสดีค่ะทอไทยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คิมมี่ค่ะ
เย้
เย
อ่ะสับพื้น้ได้แล้วค่ะสับพื้น
มาค่ะสำหรับพี่
สับพื้นสับพื้น
พิธีกรก่อน
ขอทำหน้าที่ก่อนนะคะ
ก็เมื่อกี้เป็นการทำความรู้จัก
ใช่
สมาชิกของเราทั้งหมด 16 คนนะคะ
เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของ TGG หรือว่า
ครั้งแรก
The Glass Girl ของเราที่
ใช่ ใช่
อยู่บนเวทีทั้ง16 คนนะคะ
เย้ตบมือค่ะตบมือค่ะ
เย้
โอ้โหน่ารักมากค่ะ มีหน้ากากด้วยอ่ะ
ชอบแก๊งตรงนั้นมากเลย
ขอรวมญาติ
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ อะไรนะ อะไรนะคะทางนี้ เอาเงียบเลย
อ้าวเงียบเลยเงียบเลย
ก็อย่างน้อยก็ดีใจนะที่แบบทุกคนได้มารวมญาติกันนั้น
อ่ะนานๆทีเรามาเช็คเสียงกันหน่อยดีกว่านะแบ่งครึ่งกันในตรงกลางเนี้ย
โอ้โห
แบ่งครึ่งฝั่งนู้นก่อนนะ
ทางการคนละครึ่ง
ขอเสียงหน่อยค่ะฝั่งนู้น1 2 3
บอกว่าโห โหเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็น
ก่อนขออีกรอบ
ขออีกรอบ
อ่ะหนึ่งสองสาม ต้องอย่างนี้ค่ะ
เยี่ยมมาก
ตรงกลางก็ไหม
อ่ะ ตรงกลางตรงกลาง
อย่าให้น้อยหน้านะคะ
ตรงกลางบอกว่าส่งเสียงไม่ได้ถือกล้องอยู่
อ่ะ โฟกัสกล้องอยู่ไม่ได้
โฟกัสกล้องอยู่
อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้แพ้แล้วอ่ะแพ้แพ้
แพ้แล้วอ่ะขอใหม่ได้ไหมคะ
แพ้แล้ว
ได้ไหมคะ ได้ไข่มุกเมื่อกี้บอกได้ไข่มุก
ได้ไข่มุกอ่ะ ได้ไข่มุกอ่ะใครรักไข่มุกขอเสียงหน่อยนึง
อ่ะ
สุดท้ายสุดท้ายฝั่งนี้นะคะอย่างไรนะ3 4ไป สุดยอดมากนะคะ เรา มาพูดถึงเพลงนี้กันบ้างดีกว่าหลังจากเราโชว์จบไปนะคะ
อ่า
รู้ไหมคะว่าเพลงนี้เนี่ย center คือใคร
อะไรนะคะ ขอดังๆเลยค่ะ ใช่แล้ว center เพลงธีมเพลงแรก
อ่ะใช่
ใช่ไหมของพวกเราก็ได้น้องไข่มุกมาเป็น center ด้วยเย้
ทุกคนเย้
และแล้วเรารู้ว่ามีคนแย้ประจำและแล้ววันนี้ก็มาถึง
และแล้ววันนี้ก็มาถึง
วันนี้ก็มาถึง ได้แล้วตอนนี้ได้แล้วนะคะก็อยากจะถามความรู้สึก มีคนคอมเมนต์ไงว่าวันนี้ที่น้องไข่เป็น center มาถึงแล
อ๋อใช
้ว่ รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างไหนลองบอกความรู้สึกสิ
ใช่
ถ้าตอนนี้เหนื่อยค่ะ
เหนื่อย
เราเล่น
อันหนึ่งเหมือนกัน
ก็ต้องบอกว่าการเป็น center อ่ะ